ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะโอ้โห อ่ะ ตอนขึ้นไปขนาดตอนลงเนี่ยเอา จับกันไว้ จะได้ไม่ต้องล้มคนเดียว ขอบคุณครับอะไร ติดยาวมากอ่านนิดนึงนะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ใหญ่ อร่อยอ่ะ มะม่วงนะบอกเลขบัญชี กสิกรค่ะ ให้แม่ไหม
ขอบคุณครับ ดูทุกวันขอบคุณมากครับ
ไม่พกบัญชีเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปมอบอะไรก่อน
ขอบคุณครับ
ให้ไปมอบอะไรก่อนนะ
ขอบคุณครับค่อยขึ้นมาครับค่อยขึ้น อะไรนะแม่ ให้เข้ากล่องน้ำแดงเขาบอก แม่ระวังแม่
ยืน
ชอบนั่งแล้วเกินแม่เจอกี่รอบก็นั่งตลอด
น้องหยาดอย่าถอยนะน้องหยาดอย่าถอยนะ ข้างล่างก็ได้อย่าถอยนะอย่าถอยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ตุ๋ย
อย่าเฝ้าเอาเขาบอกอย่าเฝ้า
ไปอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าเอาข้าวให้แม่แน่
จะได้เสร็จจะได้จบ คุณไปด้วยได้เปล่า ไปได้เหรอ
มา
คนไหนได้เขาให้
กระโดดขึ้นกันไม่กลัวเขาเผาเลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า จ้า
เอาดิ200อ่ะ
แม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าว
เก็บใส่กระเป๋าก่อน กระเป๋าจะได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า จ้า ขอบคุณครับ ไปแล้ว ใครอยากไปบ้านแม่เขาบอกว่าบ้านอยู่ห่างจากสนามบิน19 โลไปได้นะครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ จ้า ไม่น่าทันแล้วมั้งครับ ขอบคุณมากครับถือว่าเป็นงานของดีนะครับเดี๋ยวเพลงมาเลยก็ได้ฮะขอบคุณครับจ้าจ้า คุณโฮมาโฟโต้ได้ไหม